นกน้อยก็บินค่ะ นกน้อยก็บินเด้อ สังเกตดูนะคะ นกบินเยอะมากเลย จะมีนกบินมากเลยนะคะ พี่น้อง นี่แหละบรรยากาศบ้านยาย สุดยอดเลยค่ะ เบื้องหลังการไลฟ์สดของยายก็มี <laughs> ยายก็มาตั้งกล้องดู นี่แหละ แสงแรกของวัน แสงแรกของวัน แสงแรกของวันกันจ้า ว้าว มุมนี้สวยค่ะ มุมนี้สวย มุมนี้สวยมาก แสงแรกของวันจ้า โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วนะคะ ตะวันยิ้มแฉ่งค่ะ ตะวันยิ้มแฉ่งค่ะ ยายก็จะสั่นๆหน่อยเด้อ ยายก็จะสั่นๆหน่อยค่ะ ว้าว นกก็บิน ดูตรงนี้ นี่ค่ะ นี่กันค่ะ ตะวันยิ้มแฉ่งเลยจ้า ค่อยๆโผล่ออกมาจาก <laughs> ค่อยโผล่ออกมาค่ะ นกกาก็บินออกหาอยู่หากินพี่น้อง นกกาก็บินออกหาอยู่หากินเหมือนคนเรานี่แหละค่ะ คนเราเช้ามาก็ออกหาอยู่หากินค่ะ <laughs> บรรยากาศหน้าหมู่บ้านของยายนั่นเอง อันนี้ทางนี้ก็คือโครงการสร้างใหม่ค่ะ เนี่ยยายก็จะตั้งกล้องไลฟ์สดอยู่หน้าบ้านตัวเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> ชีวิตประจำวันของยายมีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะ เป็นกำลังใจให้คุณยายแก่ๆคนหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ ต้นวาสนาก็ออกดอกแล้วนะ ต้นวาสนาก็ออกดอกแล้ว แสงแรก ยังบดบังด้วยก้อนเมฆอยู่ค่ะ วันนี้ยังมีก้อนเมฆนอนก้อนเมฆยังบดบังเขาอยู่เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า ว่าจะรอเขาขึ้น <laughs> แสงแรก เอาแบบนี้ดีกว่าไหม